สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ และวันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการอธิบายความหมายของคำนั่นเอง ที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็นำคำพื้นฐานวิชาภาษาไทย มาให้นักเรียนลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกัน แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ นกงั่ว นครา นคเรศ นพคุณ นพมาศ นภา นมัสการ น้อยหน่า นักขัตฤกษ์ นักษัตร คำถามกระตุ้นความคิด นักเรียนรู้จักวรรณคดีเรื่องใดบ้าง ช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ ว่านักเรียนพอจะมีเรื่องที่นักเรียนเคยดู หรือว่าเคยอ่านวรรณคดีเรื่องไหนไหมคะ แต่วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักกับวรรณคดีเรื่อง ขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูมีคำมาให้นักเรียนลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครู เริ่มกันเลยนะคะ กัมมัชวาท สามสวาท ขัดเขมร นักเรียนคะ สามคำนี้ นักเรียนรู้ความหมายของคำกันมิเอ่ย ถ้าบอกคุณครูไม่ได้ แล้วนักเรียนจะหาความหมายได้จากหนังสือเล่มไหนได้บ้างคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะหาความหมายได้จาก หนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนั่นเอง ที่รวมคำศัพท์มากมายไว้ให้นักเรียนลองสืบค้นนะคะ ถ้าเป็นการเรียนแบบออนไซต์ นักเรียนก็จะได้สืบค้นในหนังสือเล่มนี้นั่นเองค่ะ นี้เราลองมาอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูโอกันเลยนะคะ กัมมัชวาท อ่านว่า กัมมะชวาท หมายถึง ลมที่เกิดในครรภ์เวลาคลอดบุตรนั่นเองค่ะ สามสวาท อ่านว่า ซามสวาท หมายถึง กำลังน่ารักใคร่ กำลังน่ายินดีนั่นเอง ขัดเขมร อ่านว่า ขัดเขมร หมายถึง ดึงชายผ้าที่โจงกระเบน อยู่ให้สูงล้นขึ้นไปเหนือเข่าค่ะ ทีนี้นักเรียนลองมาอ่านคำไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ อลหม่าน กำราบ สำเนียง วิโยค ระหกระเหิน คราใคร ลูกปะลำ วิบากกรรม ปุถุชน สำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ คุณครูให้นักเรียนสืบค้นหาความหมายของคำศัพท์ จากเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงาม ในหนังสือเล่มนี้นะคะ วรรณคดีลำนำป.6 นั่นเองค่ะ ที่อยู่กับนักเรียนนั่นเอง ให้นักเรียนหาความหมายนะคะ เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างเช่นคำว่าอลหม่านนะคะ นักเรียนก็จะเขียนคำอ่านไปด้วยว่าอลละหม่านนะคะ แล้วก็ความหมายของมันนั่นเองค่ะ ทั้งหมดมีทั้งหมด 9 ข้อด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณนักเรียนที่ให้การติดตามรับชมนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้คุณครูด้วย ในชั่วโมงหน้าเราจะเข้าสู่ในเนื้อหาของ เรื่องขุนช้างขุนแผนกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย